Zombie Apocalypse.
ครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องสวายเกม Channel กันเหมือนเดิมวันนี้ เหมือนเดิมไม่ได้มาเล่นเกมโชว์ แต่วันนี้ผมจะมาแก้ตัว ก็คือผมแบบทำผิด ไปเยอะเออเดี๋ยวทำผิดไปเยอะในช่องนั้นคือแบบ พูดผิดอย่างเช่น ตอบคำถามจริงๆมันต้องเป็นถามคำถาม เออ ผมก็ไปแก้แล้ว แล้วผมก็บอกว่าที่ผมมาโอ้ยมันเป็นกัน ผมว่าที่ผมมาแก้ก็คือ ผมจะมาแก้นะ ว่า ที่ผมบอกว่าใน Discord ผมไม่เอาแล้วมันยุ่งยาก ให้คอมเมนต์ในใต้ล่างคลิปนี้เลย แล้วถ้าคอมเมนต์อะไรไม่ดีผมก็จะตัดไปผ่านไป มันก็จะไม่สนใจนะ แต่ถ้าข้อคอมเมนต์ดีๆไม่ถึงผมก็จะช่างมันเลย ผมไม่ทำคลิปใหม่แล้ว
อะไร
อ่ะก็ถามมาเยอะๆนะครับ เพราะ ผมดูท่าแล้วมีแต่คนถามแบบไม่ดีอ่ะ เชื่อไหม <laughs> โคตรเชื่อ โอเค เอาไงดีวะ ให้ถามดีๆนะเอาดีๆนะ
เหรอ
เดี๋ยวจะตอบทุกคอมเมนต์แน่ ยกเว้นคอมเมนต์ที่มันแบบ
ขี้มันก็จะเข้าขี้ค่ะ
ประมาณนั่นแหละ มันออกกล้องได้ใช่ไหม ฟอฟอฟอ นั่นแหละครับ ให้ถามคำถามแบบดีๆ ไม่ใช่ไม่ดีแบบขี้มันก็จะโคกกี่ครั้งแบบเมื่อกี้นะ อุบาทเกินนี่ อุบาทเกินไอ้
โคตรเพีย
โคตรเบียจริง ก็
อ่ะมาละ
ถามคำถามดีๆ แบบมาถามความคิดเห็นของผมก็ได้เกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องโควิดเรื่องรัฐบาล ผมก็ไม่รู้เยอะหรอกผมก็ไม่ค่อยชอบดูโฆษณาไอ้ฮิ นั่นแหละ เรื่องการเมืองผมก็ไม่รู้ด้วยผมก็ไม่ได้โตอะไรขนาดนั้นแค่เด็กป.4 โง่ๆที่มาทำคลิป ผมก็ตั้งใจทำคลิปด้วยนะไม่ได้ตั้งแบบจู่ๆก็มาทำคลิปผมแบบ ต้องแบบมีแรงบันดาลใจค้นคว้ามาถึงตอนนี้แล้ว ทำอะไรอยู่เนี่ย ดูว่าเพื่อนๆและพี่ๆของผมจะมาป่วน อย่าป่วนได้ไหมนี่ช่องผม <laughs> โอเคประมาณนั้นแหละถามกันมาเยอะๆเนี่ย
สีเขียวอันนี้
ผม
อะไรนะ
คือผมเห็นแล้วผมปวดใจ นั่นแหละถามมาเยอะนะครับ นะ
ไหนอ่ะหมายถึงอะไร
นะ ถามดีๆนะ ถ้าไม่ดีผมข้ามนะ โอเค แบบถามเยอะๆแบบมันจะได้สนุกผมก็จะเอาคำถามที่มันดีๆมาลง แล้วที่เรื่องไม่ดีก็ผ่านไป เรื่องการเมืองก็ถามมาได้เรื่องโควิดเรื่องรัฐบาลเรื่องลุงตุ๊ดอะไรถามมาได้หมด FBI เข้าบ้านเว้ย
ทำไมมันไม่อันนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วคุณมีคนกดกิ่งอะ ไปดูเดินไปดูก่อนนะ
ซี
FBI open up.